มักมีหลายคนถามผมอยู่ซ้ำๆว่า Terraria มือถือจะอัปเดตเมื่อไหร่ 1.4.3 จะมาหรือเปล่า ผมคิดว่าคนส่วนมากเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะ แต่ก็มีคนอีกไม่น้อยเนี่ยที่ไม่รู้สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาบอกเลยว่า Terraria 1.4 หรือ Terraria มือถือเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่เวอร์ชันสุดท้ายนะ จะอัปเดตตามเวอร์ชันคอมไปเรื่อยๆ ทาง Official เคยบอกว่าการอัปเดตครั้งต่อไปของเวอร์ชันมือถือเนี่ยจะมาในเดือนเมษาหรือเดือนนี้นั่นเอง แต่ไม่ระบุวันนะ ก็ต้องรอทาง Official มาประกาศอีกทีนึง ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผมว่าน่าจะมาปลายเดือนนี้แหละ ในการอัปเดตของมือถือครั้งนี้จากเวอร์ชัน1.4 จะเป็นเวอร์ชัน1.3 เลยนะ ที่เป็น crossover กับ Don't Starve Together จะไม่อัปเดตเป็น 1.4.1 1.4.2 และ 1.4.3 นะ แต่จะอัปเดตแบบกระโดดข้ามเวอร์ชันมาเลยทีเดียว ล่าสุดเนี่ยเวอร์ชันคอมประกาศอัปเดต patch 1.4.4 แล้วนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ และแน่นอนทางมือถือก็จะอัปเดตตามมาด้วย เราแค่ต้องรอเวลาเท่านั้นเอง